แม่กิ่งให้ดูความน่ารักออดอ้อนของสตูลเขานะคะ ดูนะคะ พันขาแม่อยู่เนี่ยค่ะ ดูพี่ทองจันทร์พี่ทองจันทร์เด็กๆเข้ามาปั่นป่วนในห้องนะคะ ก่อนแม่กิ่งจะนอนก็จะต้องเป็นแบบนี้ค่ะ คนอื่นเข้ามาเนี่ยเขาก็จะนั่งจะนอนกัน ใช่ไหมลูก พวกหนูนั่งนอนกันใช่ไหมมีสตูลคนเดียวใช่ไหมที่ก่อกวนเนี่ย มีสตูลคนเดียวนะคะ ดูเขาดูเขาอุ้ย แม่แม่แม่พันเข้าไปอยากกินมากมายเลย มีอยู่เรื่องเดียวอะค่ะ แล้วก็แม่ลูกเขาก็มาออดอ้อนกัน แม่ลูกออดอ้อนกันได้ตลอด อ่ะเอาไปเอาไป แม่เพิ่งอาบน้ำเสร็จนะคะ อาบน้ำเสร็จ ยังไม่ได้แต่งตัวเลย เอานางอ้อนนางอ้อนอ้อนอ้อนเหลือเกิน อ้อนมากอ้อนไม้นะคะ โอ้ยได้ยินเสียงไหมคะ ได้ยินเสียงเขาไหม ดูภาพแม่ลูกเขาไปแล้วก็ฟังเสียงสตูลอ้อนแม่ไปนะคะ นวดผ้าลูกสตูลนวดผ้ามันจะอะไรขนาดนั้นสตูลเอ้ย อาชาตูลชาตูลชาตูลของแม่ ทุนหัวทุนกระหม่อมของแม่ โอ้ลูกสาวเนี่ยลูกสาวเนี่ยลูกสาวแม่เนี่ย ดูคนอื่นเขาไม่ทำอย่างสตูลเลยนะลูก ฮะดูคนอื่นเข้ามาเขาก็มานั่งมานอนเล่นอ้อนเฉยๆนะ เนี่ยเขาก็มาเกือกกิ้งอ้อนแม่เฉยๆ แต่สตูลน่ะพันแข้งพันขาอยู่เนี่ย บ่นให้ลูกก่อนนอนนะคะ แม่กิ่งบ่นให้ลูกก่อนนอนกับความเอ็นดูของนางดูนาง พันตลอดอยากมากมาย อุ้ยแต่ละคนแต่ละคนนี่ก็อ้อนน่ะ ลีลาอ้อนแต่ละคน ทองเต็มอีกคนนะคะทองเต็มอ่ะถ้านางอ้อนแม่นะเดี๋ยวนางก็จะนอนขึ้นมานอนบนที่นอนแล้วก็จะนอนหงายคึงค่ะให้แม่จกพุง นั่นคือความอ้อนของเขา แต่ตอนนี้ดูทองจันทร์กับสตูลก่อนค่ะ จ๋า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 อุ้ยดูน้องสิลูกดูน้องสิดูน้องสิเอาไม่อยู่เลยเอาไม่อยู่เลยโอ้ยแม่ก็ภาพ ทำไปทำมาเอาไม่อยู่เลยจริงๆ กับสองคนนี้ ความน่าเอ็นดูของนางนะคะแม่กิ่งให้ดูก่อนนอนค่ะ ให้ดูก่อนแม่กิ่งจะนอนกับความน่ารักน่าเอ็นดูของลูกๆมาปั่นป่วนแม่ โอ๊ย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 ลูกสาวลูกสาวลูกสาวไอ้ลูกสาวของแม่ลูกสาวของแม่มันจะอะไรขนาดนั้น ดูดู เอ็นดูนะคะเอ็นดู วันนี้กินปลาเส้นไปเยอะแล้วลูกวันนี้กินปลาเส้นไปแล้วนะ นะวันนี้กินปลาเส้นต้องงดขนมเลีย ต้องกินวันละอย่างลูก วันไหนที่กินปลาเส้นก็จะไม่ให้กินขนมเลียนะคะวันไหนที่กินขนมเลียก็จะไม่ให้กินปลาเส้น สลับสับเปลี่ยนกันไปค่ะ ทองเติมของเราก็ไม่ได้มากวนแม่อะไรมากมาย มีเนี่ยค่ะมีส่วนทองทวีเข้ามาก็จะดูดผ้าอย่างเดียวค่ะ มีแต่นี่แหละทองจันทร์กับสตูลคนสวยโดยเฉพาะสตูล งั้นให้ดูความปั่นป่วนของเด็กๆแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ เงยหน้าดีๆเงยหน้าดีๆ เงยหน้าโชว์ดีๆก่อน เงยหน้าโชว์ดีๆก่อนเร็วๆอย่าเอาแต่ไล่กัดวิ่งกัดมือแม่เร็วๆ